Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับชอยอง วันนี้จะมาอัปเดตคอมพิวเตอร์ของผมที่ซื้อจาก ihavecpu นะครับ วันนี้ผมจะบอกเลยว่าผมได้อัปเกรดแรมของคอมพิวเตอร์แล้วนะครับจาก 16 กิกตอนนี้เป็นทั้งหมด 32 กิกด้วยกัน ส่วนแรมนั้นเป็นตัวของ BlackBerry นะครับ ส่วนชิปเซ็ตอันนั้นผมยังไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็ผมมี อัปเกรดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ อัปเกรด SSD เพิ่มมาเป็นอีก 152 นะครับ แต่เป็นแบบ SATA เพราะเนื่องจากว่า เมนบอร์ดสามารถรองรับ M.2 ได้แค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ก็คือภาพของผมที่ไปซื้อมานะครับ ซื้อที่ Advice นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมไม่ซื้อใน ihavecpu ล่ะ จริงๆก็อยากจะซื้อแหละครับ แต่ว่ามันราคาแพงไปหน่อยนะครับ <laughs> ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีคลิปประกอบในการทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เล็กน้อย แล้วก็การเสียบประกอบของแรมนะครับ มันไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ดูเพลินๆไปนะครับ หรืออยากจะฟังเสียงผมก็ได้นะ ผมจะบอกเล่าว่าผมใช้คอมพิวเตอร์มาแล้วเดือนกว่าๆมันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็ปัญหาแรกที่เจอนะครับก็คือ สายหลวมครับ คือสายต่อคอมพิวเตอร์หลวมนะครับสายที่ว่าเนี่ยก็คือสายของ front panel นะครับ เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ มันหลวมทำให้เปิดติดยาก และบางครั้งก็เปิดไม่ติดเลย ก็ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ปัญหาต่อไปที่เจอนะครับก็คือ คอมพิวเตอร์ของ ihavecpu ค่อนข้างใหญ่ครับ ก็กินพื้นที่ของโต๊ะผมไปเยอะมาก ตอนนี้ก็แก้ไขด้วยการซื้อ R Monitor จับจอให้มันยกขึ้นสูงนะครับ เพื่อให้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันมีอะไรให้วางเยอะขึ้นนะครับ ก็นั่นคือปัญหาทั้งหมดที่ผมเจอมากับ ตัวของคอมพิวเตอร์ใน ihavecpu นะครับ ก็ปัญหาถือว่าน้อยนะ แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ได้ด้วยตัวเองได้ง่ายมากนะครับผม ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงอัพเป็น 32 กิกเล่นเกมไม่พอเหรอ ที่จริงมันพอครับ แต่สำหรับผมที่อยากเริ่มเป็นสตรีมเมอร์หรืออยากเริ่มแคสเกม มันไม่พอนั่นเองเนื่องจากว่าผมต้องเปิดหลายโปรแกรมไปด้วยกัน แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมไม่ชอบ เรียกไงดีอ่ะไม่ชอบปิดโปรแกรมที่เคยเปิดไว้อยู่แล้วอ่ะก็คือแบบเปิดค้างไว้ก็เปิดค้างไว้อย่างนั้นอ่ะมันก็จะกินแรมไปด้วยครับบางทีก็ลืมปิดเวลาเล่นเกมมันก็อาจจะกระตุกนะครับบางทีก็อาจจะค้างไปเลยนะครับ วิธีการใส่แรมนะครับแนะนำว่าอย่าใส่ตามคนในคลิปนะครับเนื่องจากว่ามันจะใส่ยากนะแนะนำให้เอาคอมพิวเตอร์ลงมาดีกว่าแล้วก็คว่ำมันลงหลังจากนั้นก็เสียบสล็อตได้เลยนะครับมันจะง่ายกว่าอันนี้ก็ค่อนข้าง <laughs> ก็ตามภาพนะครับก็ ค่อนข้างลำบากอะนะ ส่วนหลังจากนี้ผมก็เริ่มจะวางแผนแล้วว่าจะ ลอง stream ดูนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไหวหรือเปล่าสำหรับคอมนี้นะครับ แต่จริงๆก็น่าจะไหวแหละ ก็ขึ้นอยู่กับการ setting ของผมกับ เกมที่ผมเล่นด้วย แต่ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะ stream ได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ entertain คนไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมพูดติดๆขัดๆด้วยนะ ก็ขออภัยนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูคนในคลิปเขา ประกอบคอมไปก่อนแล้วกันนะครับ
เพิ่งซื้ออุปกรณ์เข้ามาใหม่เฮ้ยใจร้อน รีบประกอบ ไม่อดไม่หลับไม่นอนเฮ้ยอยากจะทำงานแล้ว deadline พรุ่งนี้เฮ้ยแปะแปะเข้าไปเฮ้ยเสียซะดี กว่ากูจะได้ทำงานไอ้เหี้ย deadline แม่งก็ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย เอามืดตึ๊บ มืดตึ๊บอย่างกับอนาคตของประเทศไหน เฮ้ย งง งงงงูเป็นล้านตัว เช็คคอมแป๊บว่ากูทำอะไรผิด
ตกใจใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ ที่จริงไม่ได้มีอะไรหรอกครับ แค่ลืมเสียบสายอะไรบางอย่างนะครับ <laughs> ก็คือลืมเสียบสายของชุดน้ำปิดนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าถ้าไม่เสียบมันจะเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ benchmark อะไรนี้ก็โอเคปกติแล้วนะครับ ส่วน memory นะครับก็ใช้ได้ตามปกติ RAM ใช้ได้ตามปกติเลยเป็น 32 กิก bus 3,200 นะครับ ก็ปกติทุกอย่างแล้วครับ bye bye ครับ